สวัสดีนะคะ วันนี้ก็นะคะจะมานะคะเปิดให้ดูนะคะว่าตัว เซรั่มกันแดดเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าบางท่านถามว่าเอ๊ะตัวเซรั่มกันแดดทำไมมันดูเป็นเหลวๆจังทำไมมันดูไม่เป็นเนื้อครีมนะคะ ก็หลายๆคนชินกับการใช้กันแดดที่เป็นตัวเนื้อครีมนะคะ ซึ่งมันจะมีความหนืดแล้วก็จะทำให้เป็นสิวอุดตันนั่นเองนะคะ ก็ตัวแบรนด์ Nangngam นะคะ เป็นตัวที่ผสมนะคะ ตัวโบท็อกนะคะทำให้ lifting แล้วก็ whitening บำรุงด้วยนะคะ แล้วก็ป้องกันนะคะ แสงแดดนะคะ PA 50 บวกบวกบวกนั่นเองนะคะ แล้วก็ลงน้ำทะเลนะคะ ไม่ทำลายปะการังด้วยนะคะ ซึ่งนะคะเป็นตัวที่วิจัยนะคะมาเป็นแบบสูตรเฉพาะของแบรนด์ Nangngam นั่นเองนะคะซึ่งคุณณวัฒน์อิสรไกรศีลนะคะ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์ Nangngam นี้นะคะ แล้วก็ตัวเนื้อเซรั่มเนี่ย ต้องพูดก่อนนะคะว่ามันเป็นตัวเซรั่มซึ่งจะมีความ เหลวกว่าตัวครีมทั่วไปนะคะ ซึ่งเปิดออกมานะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้เหลวเยอะ แล้วก็ไม่ได้ข้นจนเกินไป เวลาทามันก็จะมีความฉ่ำวาวแบบนี้เลยนะคะ ที่หมวยทาเนาะ ซึ่งหมวยชอบมากนะคะ แล้วก็ทุกคนเห็นว่ามันเป็นสีขาว แต่ว่าเวลาทาเข้าไปจริงๆ ผู้ชายนะคะ ผิวสองสี หรือผิวที่เป็นคนแบบเหมือนผิวคล้ำ แต่เวลาทาเข้าไปปุ๊บ จะบอกเลยว่ามันซึมนะคะ ซึมเข้าไปในผิวเลยเห็นไหมคะ ไม่เป็นคราบฝังลึกด้วย แล้วก็ข้อดีคือตัวนี้นะคะบำรุงผิวหน้า นะคะ เห็นไหมคะว่า ดูผิวนะคะ ข้างที่ทากันแดดขาวขึ้นเลยนะคะ ขาวขึ้นนะคะ แล้วก็มีความโกความฉ่ำวาวนะคะ แล้วก็ดูสุขภาพดีที่นะคะ ใครอยากมีผิวใสดูสุขภาพดี แล้วก็ ปกป้องแสงแดดด้วยนะคะ ก็แนะนำนะคะว่าตัวกันแดด Nangngam เนี่ยตัวเนี้ยปริมาณ 20 กรัมนะคะ ซึ่งราคาเนี่ย 790 บาทนะคะ ใช้ได้นานนะคะ ใช้ได้นาน ถ้าถามหมดก็ประมาณเกือบเดือนกว่าถึง 2 เดือนเนาะ เพราะฉะนั้นนะใครที่เป็นคนแบบเร่งรีบนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาในการแบบบำรุงครีมนะคะ วันไหนรีบๆทาแค่กันแดดตัวเดียวเนี่ยก็คุ้มแล้วนะคะ ทั้งใสทั้งตึงนะคะ แล้วก็ออร่ากระจ่างใส แล้วก็มีความฉ่ำวาวแบบนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะรีบเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย ถ้าซื้อเป็นแบบในเซ็ตนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่น 50% นะคะ แต่ต้องซื้อคู่กันกับโปรโมชั่นนะคะ เช่นโปรโมชั่นโปร9โปรโมชั่นปีใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งใครที่สนใจก็รีบติดต่อสอบถามมาได้ใต้คลิปนี้นะคะ ใครอยากแบบว่าผิวดูสุขภาพดี มีความโกโก้ใสๆดูเป็นแบบว่าลุคดูแบบ ไฮโซนิดนึงนะคะ ก็รีบติดต่อสอบถามมาได้เลยนะจ๊ะ ย้ำนะจ๊ะว่าเซรั่มกันแดดนะคะ ไม่ใช่เนื้อครีมนะคะ เป็นเนื้อเซรั่มเน้นซึมไวนะคะ และช่วยนะคะบำรุงฟื้นฟูให้ด้วยนะคะ ยังไงก็ถ้าชื่นชอบ รีบสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว ไปโยนออเดอร์ก่อน บ๊ายบาย